สวัสดีค่ะ สูบน้ำกำลังจะจับปลาจากบ่อเล็กไปไว้ในบ่อใหญ่ ทางโน้น สูบไปรดแตงโม ทางโน้น ปลาที่ปล่อยมา เดือนแล้วประมาณ2 เดือนนี่แหละบ่อเล็ก น้ำเริ่มแห้งแล้ว จับไตรเด้อจับไตร สูบตึกจับไตร
เรียนกันแหละกัน ตกที่อาเดียเรียนกันเลย
นาเกินขึ้นบ้านนะมวย ย้ายปลาทับทิม จากบ่อเล็กไปบ่อใหญ่
เป็นจานเลย
แล้วก็ปล่อยเลยเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ปล่อยเลยเนี่ย
พวก
ทับทิมเอ้ย
ใครได้จะเรียกโอ้
นู่นกระโดดนู่น
ป้าเนี่ย เนี่ยถือปลาอย่าปล่อยเลยอ่ะ เดี๋ยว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 
ปล่อยปลา ปลาขาว
ได้เลย
ดูสิ ปล่อยปลาเป็นร้อยเหลือปลาอยู่20 กว่าตัว
โอ้ยตัวใหญ่ 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัว10 ตัวเหลือ10 ตัวเอง ไม่น่ามันคงไม่มีปลาในสระ
เหลือ10 ตัว
50 ตัวเหลือ10 ตัว
50 ตัวเหลือ10 ตัว
101เหลือ15 ตัว ตัวเล็กนะรุ่นหลัง
โน่ซัลกำลังเทแล้วนะคะปล่อยปลา ให้เขาอยู่ในสระใหญ่ เลงไตรเอาไว้โน่หนึ่งสระถม ตายหมดอยู่ในบ่อเล็ก เขากำลังมึนงงอยู่นะคะตอนนี้ เกษตรหัดทำนะคะหัดเลี้ยงปลาหัดปลูกโน่นปลูกนี่
อันนี้ปลาธรรมชาติ ยายดูปลาธรรมชาติหน่อยปลาช่อน
อันนี้ปลาธรรมชาติ
ไปรวมกันเลยปลาช่อน
ไหลรวมกัน ปลาช่อนธรรมชาติ อันนี้ก็ ไรแน่นู่นปลาขาวตายแล้ว
ปลาซิว
ปลาซิวตายแล้ว
ตายไปตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายอรกุลเจริญเจริญดื้อ ไปอยู่ในน้ำใหม่แล้วนะเนี่ย
แม่น้ำใหญ่ด้วย
ไม่รู้
อยู่ในแม่น้ำใหญ่
บ่อใหญ่นี่
ใช่
บ่อ
คือ
ตอนแรกก็ไม่ได้เอาปล่อยตรงนี้หรอกเพราะว่าจะเลี้ยงให้เขาโตก่อน นี่พอดีตายหมด